สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องของเรามีพุทธชาดกเรื่องมโหสถชาดกมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ ขอเชิญรับชมเลยค่ะ พรรษาที่14 ณ พระเชตวันมหาวิหาร ภิกษุทั้งหลายประชุมกันในธรรมสภา พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงทศชาติชาดก ว่าด้วยอดีตชาติก่อนตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติที่5ทรงเสวยพระชาติเป็นมโหสถกุมาร ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ในอดีตชาติ สตรีนางหนึ่ง อุ้มลูกไปเที่ยวชมศาลาของพระมโหสถ นางได้วางทารกน้อยไว้ที่ริมสระโบกขรณี เพื่อชำระร่างกาย ขณะนั้นมียักษินีตนหนึ่ง แฝงกายอยู่จ้องมองดูเด็กด้วยความหิวโหย นางยักษ์จึงแปลงร่างเป็นหญิง แอบลักพาตัวเด็กน้อยไป ผู้เป็นมารดาเห็นดังนั้น รีบวิ่งตามไปจนทัน และขอร้องให้ส่งลูกของตนคืนมา แต่นางยักษ์โต้แย้งว่า เด็กทารกเป็นลูกของตน มโหสถกุมารได้ยินเสียงทั้งสองโต้เถียงกัน ก็ไต่ถามเรื่องราว ทั้งสองต่างกล่าวหากันว่า อีกฝ่ายลักขโมยลูกของตน มโหสถฟังความแล้ว จึงพิจารณาว่าจะเป็นคนไขคดีความให้กระจ่าง มโหสถกุมารขีดเส้นที่พื้น แล้ววางเด็กทารกไว้ตรงกลาง ให้หญิงคนหนึ่งจับที่ข้อมือ อีกคนหนึ่งจับที่ข้อเท้า ใครดึงเด็กให้พ้นไปจากเส้นที่ขีดไว้ได้ เด็กก็เป็นลูกของผู้นั้น หญิงคนหนึ่งดึงด้วยแรงปรารถนาจะกินเป็นอาหาร อีกฝ่ายดึงด้วยแรงรักในบุตร เมื่อเด็กถูกยื้อยุดไปมา ก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เสียงร้องของลูกรักบีบคั้นหัวใจของมารดาแทบจะแตกสลาย หญิงผู้เป็นแม่ที่แท้จริง กลัวลูกน้อยของตนจะเจ็บปวดไปมากกว่านี้ จึงยอมปล่อยให้นางยักษ์ดึงไปแต่ฝ่ายเดียว เมื่อจำต้องยอมสูญเสียลูกน้อย นางทรุดตัวลงร้องไห้อย่างน่าเวทนา มโหสถถามมหาชนที่มาประชุมว่า ธรรมดาจิตใจของหญิงผู้เป็นมารดา กับหญิงที่ไม่ใช่มารดา ผู้ใดจะมีความสงสาร หรือหวั่นไหวไปตามอาการของลูกที่เจ็บปวด มหาชนได้ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้เป็นมารดาเท่านั้นที่จะรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าใครๆ มโหสถจึงสรุปว่า ถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายคงรู้แล้วว่าใครคือมารดาที่แท้จริง นางยักษ์จำนนไม่สามารถปกปิดอัตภาพของตนได้ จำต้องสารภาพความจริงว่า นางเป็นยักษินี กำลังแสวงหาทารกไปเป็นอาหาร มโหสถกุมารจึงกล่าวด้วยความเมตตากับนางยักษ์ว่า เจ้ารู้ไม่ใช่หรือว่า ไม่ว่าใครก็ล้วนแต่รักชีวิต และหวงแหนทรัพย์สมบัติของตนเป็นธรรมดา เจ้าพรากลูกจากอ้อมอก ก็เท่ากับพรากชีวิตของนางไป เจ้าทำเช่นนี้สมควรแล้วหรือ หากเจ้ายังคิดจะทำกรรมอันชั่วต่อไป เมื่อไรเจ้าจึงจะพ้นจากกำเนิดยักษินีนี้ได้ เจ้าไม่รักตนเองบ้างเลยหรือ คำกล่าวของมโหสถ ทำให้นางยักษินีตัดใจยื่นเด็กน้อยคืนให้กับหญิงผู้เป็นมารดา นางยักษินีคิดใคร่ครวญตามคำของมโหสถ เห็นจริงตามนั้นทุกสิ่ง ก็ละอายใจในการกระทำของตนยิ่งนัก มโหสถเห็นว่านางสำนึกผิดแล้ว จึงได้แสดงธรรม และกล่าวย้ำเตือนให้รักษาศีลยิ่งชีวิต เพราะศีลจะเป็นเครื่องรักษาคุ้มครองตน นำพาชีวิตให้ล่วงพ้นจากอัตภาพยักษ์ ก้าวไปสู่สวรรค์และนิพพานได้ จากนั้นนางยักษ์อำลากลับไปยังถิ่นของตน ค่ะสำหรับพุทธชาดกเรื่อง มโหสถชาดกก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ พระพุทธเจ้า พุทธปัญญาและชาดก ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ